วันนี้ฮะถึงตาเจ้าตัว Tuono หกหกศูนย์ กันแล้วครับเขาเอาเทคโนโลยีตัวพันอย่างตัว อาร์ เอส วี โฟร์ มาใส่ในตัวนี้หรือเปล่านะครับ Tuono หกหกศูนย์ คันนี้มาใช้บนถนนเฮ้ยมันใช้ได้จริงหรือเปล่าแล้วสบายอย่างที่ทุกคนคิดหรือเปล่านะครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wheel Addict ครับผมก็วันนี้นะทุกคนเราได้รถหนึ่งคันนะครับมาใช้นะครับมา test ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับวันนี้เลยเอามารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะครับกับตัวนี้ฮะ Aprilia นะครับ Tuono หกหกศูนย์ ตัวใหม่คันนี้นะครับถ้าเพื่อนๆได้ดูคลิปของผมก่อนหน้านี้นะครับก็จะได้รู้แล้วนะครับว่าผมได้ไป test เจ้า Aprilia นะครับ อาร์ เอส หกหกศูนย์ ที่เป็นพี่น้องกับตัวนี้เลยนะครับพี่น้องกับเจ้า Tuono หกหกศูนย์ คันนี้นะครับผมได้ไป test ที่สนามช้างบุรีรัมย์มาแล้วและทำคลิปออกไปให้ทุกคนได้ดูกันแล้วนะครับวันนี้ฮะถึงตาเจ้าตัว Tuono หกหกศูนย์ กันแล้วครับวันนี้ผมจะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูว่ามันแตกต่างกับตัว อาร์ เอส หกหกศูนย์ ยังไงบ้างแล้วตัวนี้เขาให้อะไรมาบ้างกับตัว Tuono หกหกศูนย์ ว่าเขาเอาเทคโนโลยีตัวพันอย่างตัว อาร์ เอส วี โฟร์ มาใส่ในตัวนี้หรือเปล่านะครับวันนี้ผมมีคำตอบเพื่อนๆครับไปดู insert ก่อนไปดูกัน
Only you, only you, only you, like something. Only you.
โอเคครับเพื่อนๆก็ไปดู insert กันแล้วเป็นไงกันบ้างครับกับเจ้า Tuono นะครับ Aprilia Tuono หกหกศูนย์ คันนี้นะครับก็ก่อนหน้านี้อย่างที่บอกไปต้นคลิปนะครับว่าผมได้ไปรีวิวเจ้าตัว Aprilia อาร์ เอส หกหกศูนย์ มาที่สนามช้างบุรีรัมย์แล้วนะครับคือจริงๆตัวนี้ก็ได้ลองแหละวันนั้นน่ะแต่คือวันนี้อยากเป็นทำ feel concept เหมือนกับว่าถ้า Tuono หกหกศูนย์ คันนี้มาใช้บนถนนเฮ้ยมันใช้ได้จริงหรือเปล่าแล้วสบายอย่างที่ทุกคนคิดหรือเปล่านะครับวันนี้ก็เดี๋ยวขอมารีวิวให้แบบว่าจากการใช้งานจริงของผมว่าผมใช้คันนี้มาประมาณเกือบ สองถึงสาม อาทิตย์นะครับว่าผมรู้สึกยังไงกับเจ้า Aprilia Tuono หกหกศูนย์ คันนี้นะครับก็เดี๋ยววันนี้มาดูรูปลักษณ์ภายนอกกันก่อนนะฮะต้องมาดูกันก่อนว่าหน้าของมันนะครับต้องบอกว่าหน้ามันเหมือนเจ้าตัว อาร์ เอส หกหกศูนย์ มากๆนะครับแต่อาจจะดูสั้นๆกว่านี้นิดนึงนะครับต่างกันนิดนึงช่วงตรงอ่าอารมณ์ประมาณตรงนี้ที่ต่างกันไปนะครับแต่ไฟหน้านะครับที่จากที่ผมดูคือไฟหน้าก็เหมือนกันเลยนะครับแต่อย่างที่บอกไฟหน้าที่ต่างกับตัว อาร์ เอส หกหกศูนย์ แม้รูปลักษณ์จะเหมือนกันนะครับทุกคนเขาตัดตัว cornering ออกไปหรือตัวไฟส่องสว่างเวลาเลี้ยวนั่นเองเหมือนเวลาเปิดไฟเลี้ยวปุ๊บมันจะมีไฟส่องสว่างเวลาเลี้ยวให้เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายปุ๊บมันก็จะส่องสว่างด้านซ้ายให้เราตัวนี้ก็จะไม่มีกับตัว Tuono หกหกศูนย์ นะทุกคนแต่ไฟหน้าของเขานะครับเหมือนกันมากๆนะฮะต้องบอกว่าเหมือนกันมากเป็นเหมือนสามตาอารมณ์สามตาคอนเซปต์สามตาของ Aprilia ก็ยังอยู่นะทุกคนตรงนี้เป็น running light daytime นะครับจะติดตลอดเวลาผมเปิด สวิตช์รถนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดู อารมณ์ประมาณนี้เลยจะมีไฟวิ่งตลอดนะครับ ตลอดเวลาติดตลอดเวลานะครับ ไฟเลี้ยวก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ไฟสูงนะครับ แล้วก็ไฟไฟหน้ารถก็คือจะติดอยู่ตรงนี้เลยนะครับ โอ้โหแบบ เรียกว่าอะไรให้ดูหน้ามันก่อน อารมณ์แบบมันอันนี้คือขอแบบรีวิวแบบรูปลักษณ์ภายนอกมันก่อนเลยนะ ว่าสไตล์มันเป็นยังไงต่างกับตัว อาร์ เอส หกสิบ หรือเปล่านะครับ แต่ที่ผมเห็นแน่ๆคือ fairing ด้านข้าง อารมณ์คล้ายๆกันเป็น fairing สองชั้นนะครับ เพื่อให้ระบายความร้อนได้ดีขึ้นนะครับ มีหลักอากาศโทรศาสตร์ที่ทำให้รู้สึกว่ารถมันกดได้มากขึ้น รับแรงลมได้แบบ ทำให้รถมันนิ่งขึ้นทุกคนนี่เห็นไหมว่ามันมี fairing สองชั้นนะครับ เห็นไหมมองทะลุได้ด้วยนะครับ ด้านข้างกันก่อนนะครับ ดูด้านข้างนะครับ รถคันนี้นะต้องบอกว่าเป็น sport naked bike นะครับ ที่ขับเดี๋ยวผมจะรีวิวตอนที่ผมขับให้ดูว่ารู้สึกว่า feeling มันเป็นยังไง แต่ให้ดูลักษณะท่าทางการขี่ของมันก่อนนะครับ เบาะนะครับกับแฮนด์แฮนด์จะสูงกว่าเบาะ อารมณ์เหมือนกับว่าไม่ได้แฮนด์ไม่ได้ต่ำเหมือนเจ้าตัวเอ่อ อาร์ เอส หกหกศูนย์ แต่จริงๆตัว อาร์ เอส หกหกศูนย์ แฮนด์ก็ไม่ได้ต่ำนะทุกคน แต่อันเนี้ยด้วยความเป็น Naked Bike แฮนด์จะสูงกว่าอยู่แล้วตัว อาร์ เอส หกสิบ นะครับ ส่วนพักเท้าคือท่านั่งต้องบอกว่าท่านั่งมันไม่ได้แบบไม่สบายนะ แบบสบายมากๆ คือขี่ง่ายบนถนนขี่ง่ายมากๆนะทุกคน ทีนี้มาดูกันว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัว Tuono หกหกศูนย์ คันนี้นะครับ อย่างเหมือนตัว อาร์ เอส หกหกศูนย์ เลย เป็นโช้ค Upside Down นะทุกคน เป็นจาน disc เอ่อ Dual Disc Brake นะครับ แล้วก็เป็นขาจับ Radial Mount สำหรับคนที่ชอบแต่งปั๊มเปลี่ยนปั๊มแต่ของเดิมเขาให้ Brembo มาอยู่แล้วไง แล้วก็มี เอ บี เอส หน้านะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ เป็นจาน Dual Disc Brake นะครับ ก็ต้องบอกว่าในคลาส หกร้อย เนี่ย Dual Disc Brake กับ Upside Down เนี่ยมันเป็นเรียกว่าอะไรเป็นของคู่กันอยู่แล้วที่มันต้องมานะครับสำหรับรถขนาดกลาง Bigbike ขนาดกลางนะทุกคน แต่ปั๊ม Brembo นี่ดิ ต้องบอกว่าเขาใจป้ำเหมือนกันนะ ที่ให้ปั๊ม Brembo มาขนาดนี้นะฮะ เป็นปั๊มที่เรียกว่าคือถามว่าเดิมๆก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะ แต่ถ้าเขาเอาใจแบบคนที่อยากเปลี่ยนก็ทำเป็น Radial Mount ให้เลย ไม่ต้องแปลงใส่ได้เลย สมมุติอยากจะใส่ จี พี โฟร์ อาร์ เอ็กซ์ ใส่ได้เลย ส่วนปั๊มหลัง ปั๊มหลังก็จะเป็นปักข้างนะครับ ปักข้างโลโก้ขาวเป็นปักข้างสีดำนะครับ เหมือนอารมณ์เหมือนด้านหน้าเลยนะครับ ก็ให้ Brembo มาเหมือนกันทุกคน สวิงอาร์มหลังนะครับ เป็นวัสดุอลูมิเนียมนะครับ เฟรมนะครับ ก็เป็นวัสดุอลูมิเนียมเหมือนกันนะครับ ทีนี้ผมขอพูดถึงเรื่องเครื่องก่อนนะฮะทำไมผมถึงบอกว่าคันนี้นะครับเขาบอกว่าเอาตัวเทคโนโลยีรุ่นพี่หรือเทคโนโลยีในสนามมาใช้กับรถคันนี้นะครับ เพื่อนๆสงสัยไหมว่าเพราะอะไรนะครับ คือต้องบอกว่าเทคโนโลยีที่เขาให้มาในคันนี้นี่ผมยังไม่พูดถึงหน้าจอนะ อันนี้คือพูดถึงรูปลักษณ์ภายนอกก่อนนะครับ เรื่องเครื่องนะครับ เครื่องมันเป็นเครื่อง สอง สูบ inline ขนาดเครื่องของเขานะครับ จะอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบแปด หรือ ห้าสิบเก้า ซีซีเนี่ยแหละ ผมไม่ผมไม่แน่ใจนะ แต่แรงม้าของเขานะครับ อาจจะน้อยกว่าตัวที่เป็นตัว อาร์ เอส หกหกศูนย์ นั่นเองนะ ด้วยอาจจะเป็นเพราะรูปทรงหรือว่าแต่เครื่องเหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันนะครับ แต่ที่ตัดฟังก์ชันออกไปก็คืออย่างที่ผมบอกเรื่องไฟเลี้ยว ส่องสว่างเวลาเลี้ยวแล้วแน่นอนนะครับ แต่ด้วยรูปลักษณ์เขาอาจจะเป็นทรง naked แหละ แรงม้าอาจจะน้อยกว่าของตัว อาร์ เอส หกหกศูนย์ เนี่ย แรงม้าของเขานะครับจะอยู่ที่ หนึ่งร้อย นะครับ แต่ตัวนี้จะอยู่ที่ เก้าสิบห้า แรงม้านั่นเองนะทุกคนอ่าโอ้โห ดู fairing ด้านข้างอย่างหล่อ ทุกคนรู้จัก อาร์ เอส วี โฟร์ ถูกไหมครับ มันเป็น สี่ สูบ V ถูกไหมฮะ อันนี้เขาทำเป็นเครื่อง สอง สูบ inline แต่ถอดแบบมาจากรุ่นพี่เขาที่เอาเครื่องตัวนั้นมาพัฒนาใส่ตัวนี้นั่นเอง เป็น สอง สูบ inline ที่เหมือนกับว่าตัวรุ่นพี่จะมี สอง สูบแบบนี้นะครับ เขาตัดสูบนี้ออกนะครับ แล้วเอาแค่สูบหน้าที่เป็น สอง สูบ inline มาใส่ในรถรุ่นนี้นั่นเอง ใส่ใน อาร์ เอส หกหกศูนย์ กับ Tuono หกหกศูนย์ นั่นเองนะครับ เอามาพัฒนาต่อให้เหมาะกับรถขนาดกลางที่เป็นไซส์ หกร้อย ซีซี นั่นเองนะครับ อารมณ์ถังคล้ายๆกันเป็นเหมือนคล้ายๆรุ่นพี่เขาเลย หรือตัว อาร์ เอส หกหกศูนย์ นั่นแหละ หรือตัว อาร์ เอส วี โฟร์ นะครับ ถังจะทำเป็นแนวแหลมๆเหมือนกัน นี่เป็นไง กระชับมากๆ หนีบได้ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีโลโก้ติดสติกเกอร์ Aprilia ตรงนี้นี่เองนะฮะ โอ้ ตัวนี้เป็น สี Concept Black นะครับ สี Concept Black นะครับทุกคน อีกสีหนึ่งจะมีต้องบอกว่า Tuono หกหกศูนย์ นะครับ มีอยู่ สอง สีก็คือมีสีที่เป็น Concept Black นะครับ กับอีกสีหนึ่งที่เป็น ก็คือ สอง สีนี้สำหรับตัว Tuono หกหกศูนย์ นะ โอเค มาดูถึงด้านบนครับ ข้างล่างเขาให้ Brembo มาแล้ว ข้างบนนะครับ ปั๊มนะครับ เบรกหน้าเขาก็ต้องให้ Brembo มาเหมือนกันนะครับ แต่ฝั่งนี้จะเป็นคลัตช์สายนะทุกคน มาถึงหน้าปัดนะครับ ที่เป็นช่วงแผงตรงนี้ที่ Bigbike ทุกคนหรือไบค์เกอร์ทุกคนที่เวลาซื้อรถไปจะต้องเห็นอยู่ตลอด คือส่วนใหญ่เห็นมากกว่าภายนอกอีกนะ ตรงนี้ต้องบอกว่าเราเวลาเราขับเนี่ยมันเป็นจุดที่จุดสายตาของเราที่เวลาเรามองแฮนด์ถูกไหมหน้าปัดเป็นขนาด สี่จุดสาม นิ้วนะครับ เป็นหน้าจอ ที เอฟ ที สีครบหมดนะครับทุกคน โอ้โห ดู running light อะไรมีหมดนะครับ อันนี้ก็เป็นโหมดต่างๆ สามารถปรับได้อย่างที่บอกคือตัว Tuono หกหกศูนย์ และ อาร์ เอส หกหกศูนย์ นะครับ มีโหมดเหมือนกันนะครับ ที่แยกกันอย่างชัดเจนคือมี สอง โหมดนะครับ แล้วก็เป็น ห้า โหมดย่อยนะครับ อันนี้ผมอยู่ในโหมด road นะทุกคน มันมี สอง โหมดอ่ะ คือเป็น สอง โหมดใหญ่ก็คือโหมด road กับอีกโหมดหนึ่งเป็นโหมดสนามนะครับ อันนี้อยู่ในโหมด road นะครับ ในโหมด road เนี่ยก็จะมี สาม โหมดย่อยที่เราสามารถใช้ฟังก์ชันนี้ได้ ตอนนี้เราอยู่โหมดแรกคือโหมด commute นะครับ แต่ถ้าสมมุติผมอยากแบบว่าจี๊ดจ๊าดขึ้นมาหน่อยบนถนนนะฮะ ผมปรับเป็น dynamic นะฮะ dynamic เนี่ยก็จะสามารถแบบว่าเออได้แรง torque ขึ้นมาแรงบิดที่เพิ่มขึ้นนะครับ ลด traction ลงมาหน่อยนะฮะ แต่ถ้าสมมุติว่าผมอยากเซตค่าด้วยตัวเองเลย แบบว่าเซตค่าอารมณ์แบบว่าอยากฟรีสไตล์อยาก set torque เท่านี้ traction เท่านี้ ผมปรับไปที่นี่ฮะ Individual ครับ Individual ก็จะอยู่ในโหมด road นะครับทุกคน แต่ยังแรงอยู่ในโหมด road นะครับ คือความแรงยังเทียบเท่าก็คือสุดได้แค่ในโหมด road นะฮะ แต่สำหรับคนที่ลงสนามหรือที่เขาไปลงสนามกันมานะทุกคนก็จะใช้ในโหมด Race นั่นเองนะฮะ Race ก็จะมีโหมดที่เป็น Challenge นะครับ เป็นโหมดแรกนะครับ ก็คือเป็นโหมดเริ่มต้นของของ Race แต่ก็โคตรแรงคือ torque ต้องบอกว่ามาเต็มนะครับ แต่โหมดที่สองนะครับก็คือโหมด Time Attack นะฮะ Time Attack เนี่ยข้อดีของเขาก็คือจะมีเหมือนตัวจับเวลาบอกว่า เฮ้ย เราลงสนามต้องใช้โหมดนี้แล้วก็สามารถ fix แต่ละอย่างก็คือตามสไตล์ที่เราต้องการได้เลยว่าเราอยากให้มัน traction เท่าไหร่ เอ บี เอส เท่าไหร่เอ่อ wheelie เท่าไหร่นะครับ สามารถปรับได้หมดเลยนะทุกคน เดี๋ยวผมจะพาไปทุกคนไปดูอีกทีนึงว่า feeling ในการขับของผมนะความรู้สึกจริง ๆ ของผมเนี่ยกับเจ้า Tuono หกหกศูนย์ คันนี้นะครับ ผมรู้สึกยังไงกับมันนะครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับทุกคนหลังจากชมรีวิวคร่าวๆของคันนี้ไปแล้วว่าเขาให้อะไรมาบ้างไม่ได้ตัดตัวไหนออกไปบ้างสำหรับเจ้าตัว Tuono หกหกศูนย์ คันนี้นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาสรุปโดยรวมเลย เดี๋ยวเข้าเรื่องการขับขี่ผมก่อนดีกว่าว่า จากที่ผมใช้คันนี้นะบนถนนนะครับทำไมผมถึงไม่ได้รีวิวในสนามก็รีวิวในสนามทุกคนเขารีวิวไปกันเยอะแล้วนะครับ วันนี้ก็เลยอยากเอา feeling ที่เป็นถนนเนี่ยก็จะได้รู้กันไปเลยว่าความรู้สึกมันเป็นยังไงนะครับและดีขนาดไหนนะทุกคน คืออย่างที่บอกก่อนหน้านี้ไม่ไม่ได้พูดตอนที่เรารีวิวไปนะครับ อย่างเจ้าตัวนี้นะครับตัว Tuono หกหกศูนย์ นะครับก็ได้เทคโนโลยี ไอ เอ็ม ยู หก แกนนะครับซึ่งส่วนใหญ่นะครับก็จะมีแค่ ห้า แกนสำหรับตัว หกร้อยซีซีนะทุกคน อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันสำหรับเจ้า Tuono หกหกศูนย์ นะครับที่เขาให้เทคโนโลยี ไอ เอ็ม ยู หก แกนนะครับมาใส่ในตัวนี้ครั้งแรกของคลาส หกร้อยซีซีนั่นเองนะฮะ ถ้าพูดถึงเรื่องการขับขี่นะครับ จากที่ผมได้ขับมานะครับ และได้ลอง test บนถนนจริงๆนะทุกคน ต้องบอกว่า หนึ่ง ข้อที่สัมผัสได้อย่างแรกเลย ตั้งแต่บิดคันเร่งเลยนะ torque เขาให้มาดีมากๆนะครับ อย่างที่บอกมี สาม โหมดที่เป็นโหมด Commute นะครับ Dynamic นะครับ Individual คือตอนแรกผมไม่ได้ปรับเลยแล้วมันมาเป็น Individual นะครับ บิดปุ๊บหน้าเกือบแบบหน้าลอยเลยทุกคน โอ้โห แบบเฮ้ย ตกใจตอนนั้นตกใจเหวอต้องอารมณ์แบบว่าเหวอนะทุกคนก็คือแบบเฮ้ยมันแรงมาก ก็เลยตัดสินใจเอาลอง commute ก่อนละกันแบบว่าขำๆก่อนนะครับ เพราะว่า feeling ต้องบอกว่าที่ผมบอกว่า torque เขาให้มาเยอะอาจจะเป็นด้วย เพราะว่าวิ่งบนถนนกับในสนามอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ที่สัมผัสได้ตัวเนี้ยวิ่งบนถนนถ้าเปิดโหมด Individual ยังไม่ได้เปิดโหมด Race ที่เป็นตัว Time Attack หรือ Challenge นะ อันนี้คือต้องบอกว่า torque เขามาเต็มมากๆนะครับ ส่วนเรื่องการพลิกโค้งนะครับ เวลานี่ให้ผมให้ดูท่านั่งเวลาผม อันนี้ผมสูง ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับเขย่งนิดนึงนะฮะเขย่งนิดนึงแต่ถือว่าไม่ได้แบบเขย่งจนแบบบัลเล่นะครับ อันนี้ก็คือเหมือนลงครึ่งเท้านะครับท่านั่งอยู่ประมาณนี้เลยนะฮะต้องบอกว่าการขับขี่รถ Naked Sport Naked แบบนี้นะครับ จะไม่ได้เมื่อยเหมือนกับตัวสปอร์ตนะครับ แต่ตัว อาร์ เอส หกหกศูนย์ เขาก็ไม่ได้เมื่อยเหมือนกัน เพราะแฮนด์เขายกสูงขึ้นมานิดนึงนะครับ ไม่ได้เชิงสปอร์ตจ๋าแบบเป็นตัวพันเหมือนตัวเจ้ารุ่นพี่เหมือนตัว อาร์ เอส วี โฟร์ นะครับแฮนด์ของ อาร์ เอส หกหกศูนย์ ก็ยกขึ้นมานิดนึง แต่ตัว Tuono หกหกศูนย์ คันนี้ก็ยกสูงขึ้นมาอีกเพื่อให้ท่านั่งในการขับขี่เนี่ยค่อนข้างสบายนะครับ ที่เขาให้เทคโนโลยีนะครับ ตัว เอ พี อาร์ ซี หรือ Aprilia Performance Line Control นะครับ เป็นเทคโนโลยีระบบปฏิบัติการของ Aprilia นะครับ ที่เขามีให้ทั้ง Wheelie Control นะครับ Engine Brake เอ บี เอส Traction Control นะครับ หรือที่ตัวส่วนใหญ่ไม่มีอย่างรุ่นพี่ อาร์ เอส วี โฟร์ นะครับ ก็ไม่มีเหมือนกันคือ Engine Map ทุกคน แต่เขาเอามาใส่ในตัวนี้นะครับ ซึ่งเทคโนโลยีนี้ Engine Map จะมีแค่ในสนามเท่านั้นนะทุกคน Feeling ที่ผมรู้สึกว่า เห็นมันวิ่งในสนามนะ ต้องบอกว่านี้ท่อเดิมนะครับ ทั้งตัว อาร์ เอส หกหกศูนย์ และ Tuono หกหกศูนย์ นะครับ ต้องบอกว่าในสนามท่อโคตรลั่น อาจจะไม่ได้ลั่นเท่าท่อที่เป็น ท่อแต่งหรือท่อ after market นะครับ แต่ตัวนี้ก็คือเป็นท่อเดิมของเขานะครับ เดี๋ยวให้ฟังเสียงกันดีกว่าว่าท่อเขาลั่นขนาดไหนนะฮะ อ่า โอเค ผมสรุปง่ายๆว่าทรง อาร์ เอส หกหกศูนย์ เนี่ยคือขี่เน้นแนวสนามหรือเน้นใช้ความเร็วมากๆ แต่ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆ เป็นสายออกทริป สาย Daily Use ใช้งานได้ทุกวัน Tuono หกหกศูนย์ ตอบโจทย์มากกว่าครับ เพราะว่าผมต้องบอกว่าหลังจากที่ขับไปออกทริปมาแล้วหนึ่งทริป แล้วก็ใช้ในเมืองทุกๆวันนะทุกคน แฮนด์ของเขาสูง มันเลยกระจกข้างของรถ มันทำให้มุดซอกแซกเวลาเลี้ยวแบบว่าเราจะมุดค่อนข้างง่ายและสะดวกและไม่ไปเกี่ยวใครนะทุกคน ก็คือต้องบอกว่า Daily Use ใช้ได้สำหรับเจ้าตัว Tuono หกหกศูนย์ นะครับ ทีนี้เพื่อนๆอยากรู้ราคากันแล้วใช่ไหมครับว่าเจ้าตัว Tuono หกหกศูนย์ คันนี้นะครับ ราคาเขาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ กับอ่ะให้เพื่อนๆเดาและคอมเมนต์มาก่อนนะฮะว่าเจ้าตัว Tuono หกหกศูนย์ คันนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แต่เพื่อนๆบางคนอาจจะรู้ราคาไปแล้วนะฮะ แต่ต้องบอกอย่างนี้ครับทุกคนเทคโนโลยีที่เขาให้มาเหมือนเจ้าตัว อาร์ เอส วี โฟร์ หรือบางอย่าง อาร์ เอส วี โฟร์ ก็ไม่มี คือต้องบอกว่าเป็นรถ หกร้อย ซีซี ที่เอาเทคโนโลยีระดับสนามหรือตัวพันมาใช้ เขาอัดแน่นเทคโนโลยีทุกอย่างมาอยู่ในคันนี้ทั้ง ไอ เอ็ม ยู หก แกน หน้าจอ ที เอฟ ที นะครับ สี่จุดสาม นิ้วนะครับ สนนราคา Tuono หกหกศูนย์ คันนี้อยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาททุกคน คลิปนี้ต้องบอกว่าถ้าใครสนใจเจ้าตัว Aprilia Tuono หกหกศูนย์ คันนี้นะครับ ก็เผื่อเป็นการตัดสินใจให้เพื่อนๆได้หลายๆคนนะครับ ก็ยังไงฝากไว้ด้วยแล้วกันทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับผมช่องของเรานะครับ Wheel Addict นะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย